Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, if you're ready, we will go straight to our scripture for today.
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วอยากจะให้เราไปดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ด้วยกันเลยนะครับ
All right, in uh, Psalms one hundred eighteen, verse eight.
ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อแปด
It is better to trust in the Lord than to put confidence in man.
ในภาษาไทยได้บอกว่าเข้าลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าก็ดีกว่าที่จะเชื่อใจในมนุษย์แต่สำหรับฉบับภาษาอังกฤษนี้ได้บอกว่าการที่เราวางใจในพระเจ้านั้นก็ดีกว่าที่เราจะเชื่อมั่นในมนุษย์
You know, first of all, whatever the Word of God says is better must be our choice.
ก่อนอื่นเลยเมื่อเราเห็นจากถ้อยคำของพระเจ้าที่บอกว่าสิ่งนี้ดีกว่าเราก็ควรจะเลือกในสิ่งที่ดีกว่าให้กับตัว เอง
You know, choose whatever the Word of God says is better in our lives.
ให้เรานั้นเลือกหรือตัดสินใจที่จะทำตามที่ถ้อยคำบอกว่าสิ่งนี้ดีกว่า
Now notice what is better.
และให้เรามาดูกันว่าอะไรที่ดีกว่า
To trust in the Lord is better than to put confidence in man.
คือการวางใจในพระเจ้านั้นก็ดีกว่าการที่เราเองจะเชื่อมั่นในมนุษย์
Now it's very interesting that in the first part it says trust and the second part says confidence.
สิ่งที่น่าสนใจสำหรับตรงนี้ก็คือในส่วนแรกของข้อนี้เนี่ยใช้คำว่าวางใจและในส่วนที่สองใช้คำว่ามั่นใจ
So what we understand is that trust is confidence.
สิ่งที่ทำให้เราเข้าใจเพิ่มมากขึ้นก็คือการวางใจก็เท่ากับเป็นความมั่นใจด้วย
Meaning that when you trust in someone, you have confidence in that person.
นั้นหมายความว่าเมื่อคุณเนี่ยวางใจใครสักคนหนึ่งเท่ากับคุณเองก็มีความมั่นใจในคนคนนั้น
When you trust in something, you have confidence in that thing.
แล้วเมื่อคุณเองเนี่ยมีความวางใจในสิ่งสิ่งนี้ก็เท่ากับคุณมีความมั่นใจในสิ่งนั้นด้วย
So trusting in the Lord is putting our confidence in the Lord.
การวางใจในพระเจ้านั้นก็หมายความว่าเรานั้นมีความมั่นใจในพระองค์
Or our confidence comes from the Lord.
หรือว่าความมั่นใจของเรานั้นมาจากพระเจ้า
Or we can also say we have confidence in life because we know the Lord.
เราสามารถจะพูดแบบนี้ก็ได้ว่าเหตุผลที่เรามีความมั่นใจในชีวิตเป็นเพราะว่าเรารู้จักพระเจ้า
You know, so I can understand when, when people in the world who don't know God put their confidence in all the wrong people and all the wrong things.
ผมก็เข้าใจนะว่าบางครั้งคนในโลกเนี่ยเขาไม่รู้จักพระเจ้าเขาก็จำเป็นที่จะต้องเหมือนวางใจหรือว่าเชื่อมั่นในคนนั้นคนนี้เชื่อมั่นในสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่เสมอ
But the sad thing is when Christians get distracted and put their confidence in man and not in the Lord.
แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือเมื่อคนที่เป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยกลับไปเชื่อมั่นในสิ่งอื่นๆหรือว่ากลับไปเชื่อมั่นใน ในสิ่งที่แบบไม่ได้มาจากพระเจ้าหรือไม่ว่าไม่ได้มั่นใจในพระเจ้าเลย
And the truth is that the hallmark of the Christian life is trust in the Lord or confidence in the Lord.
ทั้งๆทั้งๆที่ความเป็นจริงสำหรับการดำเนินชีวิตคริสเตียนเนี่ยเครื่องหมายที่สำคัญของเราก็คือการวางใจในพระเจ้า
You know, we should be known for that lifestyle.
เราควรจะเป็นที่รู้จักในเรื่องของการดำเนินชีวิตแบบว่าวางใจในพระเจ้าเสมอ
We Christians, this is our lifestyle.
เราที่เป็นคริสเตียนการวางใจพระเจ้าถือว่าเป็นวิถีชีวิตประจำวันของ เรา
That our confidence for every area of our life comes from the Lord.
ความมั่นใจที่เรามีเกิดขึ้นในทุกๆเรื่องของชีวิตนั้นเนี่ยมาจากการที่เราได้รู้จักพระเจ้า
You know, there's so many people who put confidence in knowing important people.
ก็มีหลายๆคนที่เขามีความมั่นใจเพราะว่าเขาได้รู้จักบุคคลที่สำคัญ
But we know that those important people will become not <laughs> important one day.
แต่เราก็รู้ว่าบุคคลสำคัญในวันนี้วันข้างหน้าอาจจะไม่ได้เป็นบุคคลสำคัญอีกต่อไปแล้ว ก็ได้
You know, people put confidence in powerful people.
ผู้คนเองก็มักจะมีความมั่นใจในคนที่มีอำนาจ
But we know powerful people who are not powerful today.
แต่ในความเป็นจริงก็คือคนที่เคยมีอำนาจเมื่อก่อนก็ไม่ได้มีอำนาจแล้วในปัจจุบันนี้
You know, so, so when we put confidence in men,
ถ้าเราเองไปมั่นใจในมนุษย์หรือว่าวางใจในมนุษย์
it's a very shaky foundation.
ก็จะเป็นพื้นฐานที่มีความแบบสั่นคลอนมากๆเลย
We are putting our confidence in something that will not last long.
เรากำลังไปฝากความมั่นใจของเราความวางใจของเราไว้ในสิ่งที่มันไม่สามารถจะอยู่ถาวรตลอดไป ได้
In fact, the power of man, the wisdom of man can change overnight.
เพราะว่าอำนาจของมนุษย์หรือว่าสติปัญญาของมนุษย์เนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนไปได้แค่ข้ามคืนเดียว
You know, so let me ask you this question.
ผมเองก็อยากจะขอถามคำถามนี้กับ คุณ
Is your confidence in life comes from your bank account?
ทุกวันนี้เนี่ยความมั่นใจในชีวิตของคุณมาจากการที่คุณมีเงินฝากในธนาคารหรือเปล่า
Does your confidence in life comes from knowing important people?
หรือว่าความมั่นใจในชีวิตของคุณมาจากการที่คุณได้รู้จักบุคคลสำคัญหรือเปล่า
Or does your confidence come from uh, because you came from an important family?
หรือว่าความมั่นใจของคุณมาจากการที่ครอบครัวของคุณเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังหรือเปล่า
If so, then your confidence is in the wrong place.
ถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าความมั่นใจของคุณเนี่ยมันอยู่ในที่ที่ผิดแล้ว
Or the, the source of your confidence is wrong.
หรือว่าแหล่งแห่งความมั่นใจของคุณก็ไม่ใช่แหล่งที่ถูกต้อง
Uh, uh, another question I want to ask is this.
แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่ผมอยากจะถามเลยก็
Uh,
คือ
do you lack confidence because you don't have these things?
คุณขาดความมั่นใจในชีวิตเป็นเพราะว่าคุณไม่มีสิ่งต่างๆในฝ่ายธรรมชาติแบบนี้หรือเปล่า
Then your confidence is also in the wrong place.
นั่นก็หมายความว่าความมั่นใจของคุณเองก็อยู่ในที่ที่ไม่ถูกต้องอีก
So whether we have these things or don't have these things,
ไม่ว่าเราจะมีสิ่งต่างๆเราเหล่านี้หรือว่าจะไม่มี ก็ตาม
we can choose the better way, which is to have confidence in the Lord.
เราก็ยังสามารถเลือกใน ทางที่มันดีกว่าได้ให้กับตัวเราเองก็คือการวางใจใน พระเจ้า
That's why the scripture says, it is better.
พระคัมภีร์จึงใช้คำว่าดีกว่า
I want you to accept today that it is better to trust and or have confidence in the Lord.
วันนี้ผมเองก็อยากจะให้คุณยอมรับว่ามันดีกว่าจริงๆกับการที่เราจะเชื่อมั่นแล้วก็วางใจในพระเจ้า
Now the question is, the big question is, how can we have confidence in the Lord or trust in the Lord?
แต่คำถามที่สำคัญก็คือเราเองเนี่ยจะมีความมั่นใจในพระเจ้าได้ยังไง
Well, first of all, you cannot trust or have confidence in someone you don't know.
คุณก็ไม่สามารถที่จะวางใจหรือมีความมั่นใจในคนคนนั้นที่คุณไม่รู้จักได้
Right? So in our Christian life,
ในชีวิตคริสเตียนของเรา เอง
if we want to have more confidence or trust in the Lord, we must focus on relationship.
ถ้าเราเองเนี่ยต้องการจะมีความวางใจหรือว่ามีความมั่นใจในพระเจ้ามากกว่านี้ เราเองต้องให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์กับ พระเจ้า
You know, our relationship with God
ความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้านั้น
is the key to trusting and having confidence in the Lord.
เป็นกุญแจที่จะช่วยให้เราวางใจแล้วก็มีความมั่นใจในพระเจ้าได้
Because the more you have relationship with Him, the more you know how powerful, good, and wise He is.
เพราะยิ่งคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้ามากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรู้จักว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เปี่ยมไปด้วยสติปัญญา และพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรัก
So I'm telling you, relationship with God is the key
ดังนั้นความสัมพันธ์กับพระเจ้าทุกๆวันนี่แหละเป็นกุญแจที่ สำคัญ
to having great confidence in the Lord.
ที่จะทำให้เราสามารถมีความมั่นใจในพระเจ้าได้อย่างมากมาย
Now, think about everything God has given to us.
อยากจะให้เราลองคิดถึงทุกอย่างเลยที่พระเจ้าได้มอบให้กับเรา
You know, God has given us His Holy Spirit.
พระเจ้าเองได้ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์กับเรา
Why?
ทำไมล่ะ
So that we can have a relationship with Him.
เพื่อที่เราเองจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์ได้
God has given us the gift of righteousness.
พระเจ้าเองได้ให้ของประทานแห่งความชอบธรรมกับเรา
Why?
เพื่ออะไร ครับ
So that we can have a relationship with Him.
เพื่อเราเองจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์ได้
God has given us His Word.
พระเจ้ายังได้ให้ถ้อยคำของพระองค์กับเราด้วย
Why?
ทำไมล่ะ ครับ
So that we can have a relationship with Him.
เพื่อที่เราจะสามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์ได้
God has given us the privilege of prayer.
พระเจ้ายังให้เรามีสิทธิพิเศษในการอธิษฐานกับพระองค์
And what is the main reason?
แล้วเหตุผลหลักๆของการอธิษฐานคือ อะไร
So we can have communion with Him and have relationship with Him.
เพื่อที่เราเองจะได้มีโอกาสพูดคุยกับพระองค์สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์มาก ขึ้น
You know, the problem with many Christian people today
ปัญหาที่เกิดขึ้นกับคริสเตียนในทุกวันนี้ก็ คือ
is that they pray to God only when they need something.
เขาอธิษฐานกับพระเจ้าเมื่อเขาต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือต้องการให้พระเจ้าช่วยเหลือ
But the primary purpose of prayer is to develop intimacy with God.
แต่จุดประสงค์หลักๆเลยของการอธิษฐานก็คือเพื่อเราจะได้มีโอกาสพูดคุยกับพระเจ้ารู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์อยู่ เสมอ
You know, we cannot use God like a genie in a lamp.
เราไม่สามารถที่จะใช้พระเจ้าเหมือนกับว่า ยักษ์ใหญ่ที่กำลังแบบว่าขัดตะเกียงวิเศษแบบ นั้น
That whenever we need something in life, then only we talk to Him.
แล้วก็เมื่อเราเนี่ยต้องการ อ่า อะไรจากพระเจ้าเราถึงจะเข้ามาคุยกับพระองค์ขอจาก พระองค์
Now, brothers and sisters, learn to use the right purpose of prayer.
แต่ผมเองอยากจะหนุนใจให้เราทุกๆคนเนี่ยใช้สิทธิของเราในการอธิษฐานด้วย
Pray to build a relationship with God.
เพราะว่าสิทธิ์ของเราตรงนี้ที่เราสามารถอธิษฐานกับพระเจ้าได้คือเพื่อสร้างความสัมพันธ์แล้วก็รู้จักกับพระองค์มาก ขึ้น
You know, think about praise and worship through music.
ก็อยากจะให้เราได้นึกถึงเรื่องของการสรรเสริญการนมัสการผ่านทางดนตรี
It's not just about enjoying the tune, enjoying the song.
ไม่ใช่เป็นการที่เรารู้สึกว่าเออดนตรีเพราะนะหรือว่าเนื้อเพลงเนี่ยมันเพราะดีเท่านั้น
But the true purpose of praise and worship is to develop relationship with God.
แต่จุดประสงค์หลักๆของการสรรเสริญการนมัสการเพื่อเราจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า
So what I'm trying to help you understand is this.
สิ่งที่ผมพยายามอยากจะช่วยให้คุณมีความเข้าใจตรงนี้ก็คือ
All these privileges we have in Christ,
สิทธิพิเศษทั้งสิ้นเลยที่เรามีอยู่ในพระเยซูคริสต์
there's one great purpose,
มีไว้เพื่อจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่อย่าง หนึ่ง
and that is to have intimate relationship with God.
ก็คือการมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระเจ้า
And in that place,
แล้วจากจุดนี้
we learn to have confidence in God because now we know Him.
จึงทำให้เรานั้นน่ะสามารถที่จะมีความมั่นใจในพระเจ้าได้มากขึ้น เนื่องจากว่าเรารู้จักแล้วว่าพระเจ้าเป็นยังไง
Personally, personally, we know how powerful He is.
เรารู้จักเป็นการส่วนตัวแล้วว่าพระเจ้าเนี่ยมีพลังมากขนาด ไหน
We know how faithful He is.
แล้วเราก็รู้ว่าพระเจ้านั้นซื่อสัตย์มากขนาดไหน
And we know how much He loves us.
แล้วเราเองก็รู้ว่าพระองค์ทรงรักเราขนาดไหน
Right? Not just theory,
ไม่ใช่แค่เป็นทฤษฎีแล้วนะ
but experientially in the heart, personally, we have a revelation of God.
แต่ตอนนี้เนี่ยเราได้รับประสบการณ์เป็นการส่วนตัวจะผ่านทางจิตใจของเราเลย เราได้รับการเปิดเผยสำแดงว่าพระเจ้าทรงเป็นใคร
And the, and the natural byproduct is that we have confidence in the Lord.
และผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเราจะเห็นว่าเรากล้าที่จะมั่นใจในพระเจ้ามาก ขึ้น
You know, if you know the Lord,
ถ้าคุณเองได้รู้จักพระเจ้า
you will have confidence in no other thing.
คุณก็จะมีความมั่นใจสำหรับทุกเรื่องด้วย
You know, all the other things that you were confident in
คือสิ่งต่างๆที่ตอนนี้คุณกำลังมั่นใจอยู่ในสิ่งเหล่านั้น
would be nothing in, in compared to who God is.
มันก็จะเปรียบเทียบไม่ได้กับความมั่นใจที่จะเกิดจากการที่คุณได้รู้จักว่าพระเจ้าทรงเป็นใคร
You remember that's what Paul said in the book of Philippians too.
คุณจำได้ไหมว่านี่ก็คือสิ่งที่เปาโลได้พูดไว้ในหนังสือฟิลิปปี
He used to be confident in his, in his flesh.
ว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาเคยมีความมั่นใจในเนื้อหนังของ เขา
He came from the Jewish, uh, uh, people.
เขาเองก็มาจากคนยิว
He was born in one of the most influential families.
แล้วเขาก็เกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อสังคม
You know, he studied under the best teacher of his day.
เขาได้ศึกษาเรื่องของธรรมบัญญัติจากครูที่เก่งที่สุดในสมัยนั้น
I mean, he, he learned all the disciplines of the Jewish life.
เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับระเบียบวินัยสำหรับการดำเนินชีวิตในฐานะที่เป็นคน ยิว
You know, from a very young age,
ตั้งแต่อายุยังน้อยเลย
you know, Paul lived uh, such a strict spiritual disciplined life.
เปาโลเองดำเนินชีวิตที่มีระเบียบวินัยมีความเคร่งครัดแล้วก็ประพฤติตามกติกาทางฝ่ายวิญญาณเสมอเลย
And he was among, you know, among the well-known influential people of the Jewish people.
และเขาเองก็อยู่ในกลุ่มผู้คนซึ่งเป็นคนยิวที่มีอิทธิพลในสมัยนั้น ด้วย
You know, he also had a lot of power.
เขาตัวเขาเองเขาก็ถือว่ามีอำนาจคนหนึ่งเหมือน กัน
You know, but he says when he came to know Christ,
แต่เขาบอกว่าเมื่อเขาเองได้มีโอกาสรู้จักกับพระคริสต์
he counted all those things as rubbish.
เขาถือว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยที่มันเป็นคุณสมบัติส่วนตัวของเขาเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นขยะเลย
His confidence just turned around.
ความมั่นใจของเขาก็คือกลับด้านใหม่ ทั้งหมด
He stopped being confident, being confident in the flesh,
เขาเนี่ยเลิกที่จะมีความมั่นใจในเนื้อหนังที่เกิดจากตัวของ เขาเอง
and his confidence that was now in the Lord.
แต่ตอนนี้ความมั่นใจของเขาก็คืออยู่ใน พระเจ้า
You know, when we come to that place through our relationship with God,
และเมื่อเราเองเนี่ยสามารถที่จะก้าวไปถึงจุดจุดนั้นเนื่องจากความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าอยู่ เสมอ
I mean, we will truly live a supernatural life.
เราเองก็จะเห็นชีวิตที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นกับเรา ด้วย
You know, and, and it's okay to have things, uh, around us in this world.
ก็ไม่เป็นไรที่เราจะมีสิ่งของต่างๆหรือมีนู่นนี่นั่นในโลกใบ นี้
But always know this.
แต่ยังไงก็ตามเราจำเป็นต้องเข้าใจตรงนี้เสมอ
It is the Lord who is the source of your confidence.
ว่าพระเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นแหล่งแห่งความมั่นใจของคุณ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวัน นี้
We thank you for your goodness, power, wisdom,
ขอบคุณพระองค์สำหรับความดีสติปัญญาและถ้อยคำของพระองค์
which is a source of our confidence today.
ซึ่งเป็นแหล่งแห่งความมั่นใจของเราในวันนี้
We thank you for a fruitful day.
เราขอบคุณพระองค์สำหรับวันที่เกิดผลอย่างมากมาย
In Jesus' name we pray.
เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูเอเมน
Amen. Well, God bless you. Have a good day.
ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคนเลย